วันนี้พาแม่เอและก็เด็กๆมาที่สวนน้องพรีนนะครับ เราจะเข้ากันไปเลยครับ ทีนี้ก็จะมีในส่วนของ โกจิเทนนะครับ Japan Coffee นะครับ อยู่ใกล้ๆกับ Amazon นะครับ ใครเคยมาก็คอมเมนต์คุยกันได้นะครับ ว่ารสชาติโคจิเทน Japan Coffee รสชาติเป็นอย่างไร ตอนนี้เราจะเข้าไปเที่ยวชมสวนนะครับ เดินไปเลยครับ ซึ่งเข้ามาก็จะมีลานให้นั่งเล่นนะครับ แล้วก็มี เชือกนะครับ ให้นั่งรับรองขาดนะครับ ลงไปเลยลงไปเลย ไม่ขาดหรอกขาก็ไม่เจ็บหรอกแค่นั้น นะครับ เด็กๆลงไปแล้วครับ ภายในนะครับก็จะมีสวนนะครับ มีสวนนะครับ เด็กๆลงไปแล้วแม่เอ๋ลงไหมครับแม่เอ๋ แม่เอ๋ไม่ลงครับแม่เอ๋ไม่ลงครับพัตตี้ดูท่าพัตตี้ครับ นี่ครับตอนนี้เด็กๆกำลังเดินอยู่ตรงนี้ครับไปแล้ว นี่ครับบริเวณด้านหลังของสวนนะครับ ด้านหลัง ในส่วนของร้านกาแฟโคจิเทนและก็อเมซอนนะครับ และภายในด้านล่างก็จะมีสวนนะครับ มีสวนบัวแดงนะครับ และก็เป็นจุดเลี้ยงปลานะครับ อากาศก็จะร้อนสักนิดนึงนะครับ มีสะพานเดินข้ามได้นะครับ สามารถให้ทุกๆคนรับกาแฟแล้วมานั่งดื่ม ชมบรรยากาศธรรมชาตินะครับ บรรยากาศร่มรื่นครับ แต่ว่าบริเวณด้านล่างต้นไม้ยัง ต้นไม่ใหญ่นะครับ ก็ยังจะร้อนอยู่นะครับ บริเวณนั่งเล่นด้านหน้าร้านกาแฟนะครับ ก็มีต้นไม้นะครับ แล้วก็มีเฟิร์นข้าหลวงใหญ่นะครับ แล้วก็มีเก้าอี้ให้นั่งเล่นนะครับ ลานดูบัวนะครับลานดูบัวก็ ฝากทุกคนนะครับ แวะเวียนเข้ามาผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามาใช้บริการนะครับ แล้วก็มานั่งเล่นชมบรรยากาศธรรมชาตินะครับ ลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะมีจุด บริเวณให้อาหารปลานะครับ โอเค20แล้วนะครับ ถุงละ10 บาทอาหารปลาคาร์ฟไง
เคยเห็นอาหารปลาคาร์ฟสีเขียว
นี่ครับอาหารปลานะครับ เราก็จะ สมทบทุนนะครับ สมทบทุนอาหารปลารู้ได้ไงว่า20 บาท อ๋อเขาให้หยอดตรงนี้เราไม่ใส่กระป๋อง หยอดตรงนี้นะครับ นี่หยอดกระปุกตรงนี้นะครับ นี่ครับนี่ครับกระปุกเราตรงนี้
นี่กระปุกเขาอยู่นี่
ไม่ใช่เขาหยอดตรงนี้นี่
นี่คืออะไร
ไม่รู้แต่ก่อนเขาใส่ตรงนั้นเขายังไม่ทำกระปุกไง นะครับเรามาดูที่อาหารปลานะครับ ให้ดูบริเวณใกล้ๆได้เลยนะครับ หรือจะให้บริเวณด้านบนลูกพีชให้ตรงนี้ได้ไหม สักนิดนึงนะครับ นี่ก็พาลูกพีชมาให้อาหารปลานะครับ มีไหม เริ่มมาแล้วครับนี่ครับปลาเริ่มมาแล้ว นี่ครับ เยอะไหมครับโอ้โห มีปลาในนะครับมีปลาคราฟปลาคราฟก็เป็นปลาที่อยู่ในสายพันธุ์เดียวกับปลาในนะครับ และบริเวณด้านล่างนะครับก็มี ผู้คนมาให้อาหารปลาเยอะแยะเลยครับ
น่ากลัวปลา
โอ้จับได้ด้วยนะมีไหมมีไหม
มี
เอาให้พ่อลูกพีชลงไปข้างล่างเดี๋ยวพ่อจะใช้ตรงนี้ นะครับเดี๋ยวเรามาดูแม่เอ๋กับลูกพัดนะครับในการให้อาหารปลานะครับ นี่ครับ
หาไม่เอา
ปลาบริเวณ ให้อาหารนะครับ ตัวใหญ่มากครับมันชอบเลี้ยงในบ่อดินนะครับถ้าเลี้ยงในบ่อดินนี่ปลาก็จะเยอะนะครับ มันมีไหมมาไหม
ไม่มา
ยังไงมาแล้วมาแล้วเอาให้มันเลยลูก
ช้าจัง
นี่ครับมันก็เพิ่งมาจากตรงนั้นไงนี่ครับปลาเริ่มมาแล้วครับ
ว่ามีที่
นี่ครับเริ่ม นี่ครับมาแล้วเยอะแล้วลูกเยอะแล้วนี่ครับ ปลาคราฟนะครับป้อนอาหารได้นะครับป้อนอาหารได้ครับนี่กินไหมกินไหม โอ้ ว้าวครับ เยอะมากๆเลยนะครับ จุดนี้ก็เป็นจุดอีกหนึ่งจุดนะครับปลาคาร์ฟเยอะมากครับเป็นบ่อที่เลี้ยงในบ่อดินนะครับ
มาแบบเยอะเลย มีบ่อปลาแบบฟาดหัวฟาดหัว
ป้อนเลยลูกป้อนป้อนเป็นตัวตัวครับ
มันไม่ยอมให้อ่ะ
อ้าปากอ้าปากบอกมัน
ห่วย
นะครับ
ตาบอดบ่
เยอะไม่เยอะดูเอาเลยครับ
ว้าวมันแดดว้าวว้าวฟาดหัวฟาดหัว
ไม่มัน
มันแดดอยู่ฟาดหัวมันฟาดหัวมัน
ถือให้ดีๆหนูตะโกนเสียงดังมันก็กลัว
เอาให้อาหารปลาอีกถุงไหม ฟาดหัวเรียบร้อยตัวหนึ่ง
นะครับ
จะได้ไม่ต้องไปเอาเงินทอน
ว้า อีวางอีกเยอะตั้งเยอะทำไมไม่มา
ครับเด็กๆชอบเลยครับแบบนี้ครับเด็กๆชอบครับ โอ้โหมันโดดแบบเร็วครับ <laughs> โดดแบบเร็วครับ
ไง มาแบบนี้เลยเอาสิ ปัง
พี่อย่าไปเทอย่างนั้นเลยลูก มันก็ออกไปไม่ได้
หมดไวแล้วเนี่ย
พอดีก็สายไปให้มันกินดิลูก นี่ครับเด็กๆเนี่ยพอดีไม่เทไม่เทแล้วลูก
ทำไมมันจะเยอะจัง
นี่ครับโอ้ตัวนั้นตัวใหญ่มากครับลูกพีชใหญ่มากครับโอ้โห
ให้ มาให้เลย
ฟังเสียงมันครับจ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 บเลยครับ
จวบเลยนะโอ้โหหัวเบ้อเริ่ม
มันจะวิ่งขึ้นมากินพัตตี้แล้วครับ
โอ้ยอย่าไปกินหนู
เร็วๆเดี๋ยวมันจะไปก่อนพัดเอาให้มันที่ล่ะมันหา
โอ้โหครับเด็กๆแบบนี้ชอบสิครับแบบนี้ครับ
ไม่ให้ไป
ก็เชิญชวนทุกคนนะครับแวะเวียนเข้ามาดูนะครับ
เออ
สวนน้องพรีมชนะชัยไร่น้อยนะครับสวนน้องพรีมชนะชัยไร่น้อยไม่เสียค่าบริการนะครับ
ไม่อยากจับมันไปเลี้ยง
แวะเวียนเข้ามาได้นะครับ
นะ
ถ้าตอนเย็นๆก็จะ
เร็วๆรีบ
ร่มสบายนะครับ
เดี๋ยวมันจะไปก่อน
แดนคิปปี้ จะกลับดูแบบอลังการ
นี่ครับ โอ้เยอะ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 แบบนี้เลยครับ ฝากทุกคนมาดูได้นะครับนี่ลงมาดูใกล้ๆเลยครับปลาคาร์ฟ
โอ้ย
สวยๆครับปลาคาร์ฟที่เลี้ยงอยู่ในบ่อดินครับสีสันจัดจ้านอย่างนี้เลยครับ
หาเรื่อง
นี่ครับเยอะไม่เยอะดูเอาครับฟังเสียงครับ
ตัว
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
อาหาร
นี่ครับพาเด็กๆมาดูได้นะครับ
โอ้ย เปียกนะพ่อ ไอ้ทำ เดี๋ยวน้ำฟรีแหละ ถ้าไม่หมดไวจัง
โอ้ครับมันแพงมันเป็นเม็ดปลาที่แพง นี่ไงเม็ดอยู่ข้างบนนี่ก็อีกนี่2 เม็ดเนี่ย
ตาขอมา ยิงกระโจน
ของพี่ตาดิ ไหม 2 เม็ด
ตรงแรก
นี่ไงอีกเม็ดหนึ่ง
ไม่เห็นทุกคนมาเป็นแฟมิลี่เลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวใช้ไปก่อนนั่นแหละ
มาเป็นแฟมิลี่
นี่ครับให้ปลาป้อนกันใกล้ๆใกล้ๆอย่างนี้เลยครับดูครับดูครับ เด็กๆนี่ชอบครับนี่ครับบ่อดินแบบนี้เลยนะครับ
ตัว
ตัวนี้เป็นอาหารเฉพาะปลาคาร์ฟเลยนะครับ นี่ครับจาก พืชนะครับพืช
มาทองไหน เมื่อกี้อ่ะ
มันเดียวกันนั่นแหละปลาในทอง
โอ้ยไป
ก็เป็นปลาคาร์ฟชนิดหนึ่ง
ไม่มันเป็นปลาทอง
เด็กๆชอบครับแบบนี้ครับเล่นทั้งวันก็ได้ครับ
ใช่
ถ้ามีลูกครับเตรียมตังมาเยอะๆครับมาซื้ออาหารปลาครับ
ไปดู
ไหนล่ะไปหมดแล้ว
มือร่วง
เร็วๆให้อีกให้อีกเดี๋ยวก็มาน่ะ มากินมากินมากินเจ้าปลานี่ครับ
โอ้ my god
ใครมาก็
มือตก
มาลองแวะเวียนเข้ามาได้ครับพาเด็กๆมาเล่นครับ ตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่มากครับงับกินทีละ4 เม็ดครับ <laughs> งับงับงับ จะโยนไปไกลโยนใกล้ๆนี่พิษ
อยากปา
มันไม่เห็นหรอก
อ้าว
มันก็จะกินอยู่ตรงนี้เหรอเนี่ย
พัดดิ <laughs> เมื่อกี้มันลอยขึ้นมา
มันก็แอบมาอยู่นี่ใกล้ๆนะ
แดงๆเต็มเลยเนี่ยปลาคาร์ฟหมดเลยนี่
โอเค ที่ปตท.บ้านทุ่งสว่างนะครับเลยบ้านประดุกมาเล็กน้อยนะครับด้านขวามือ ก็เชิญชวนทุกคนครับสวัสดีครับ